12 จาก 13 ประตูมาจาก open play แล้วซาฟารีให้มาแล้วยิงติดเซฟแต่ซ้ำอีกทีไม่ได้ครับโอ้โหลูกยิงของควานบารี่
เอาละครับได้เซฟเรียกความมั่นใจครับคทาวุท หาญคำภา
10 วินาทีสุดท้ายครับ power play ของอัฟกานิสถานตวัดมาหน้าประตูลูกนี้ยังติดคทาวุท แล้วจะทันไม่ทันจังหวะฮอสเซนียิงแล้วชาร์จอีกทีไม่ได้ครับโอ้โห จะพลิกหนีไม่ได้ครับโกรามีได้ยิงติดเซฟคทาวุทครับโอ้ จิรวัตรเล่นกับสุภวุฒิเอาแล้วสั้นไปจังหวะนี้ควายบารี่ยิงฉีดยาครับโอ้เข้ามือคทาวุทขวาหนึบเลยครับช็อตนี้
วันนี้ ถือว่าโชว์ฟอร์มดีครับคทาวุท หาญคำภาครับ
โมราดี้เบิร์นขึ้นมาเอาณรงค์ศักดิ์ ลูกนี้แล้วได้ยิงนี่ติดคทาวุทเซฟจะซ้ำอีกทีไม่ได้ครับ โอ้ คลึงลูกนี้แล้วจะพลิกเข้าขวาไปเสียเหลี่ยมคาเซมี่ลุยขึ้นมาคาเซมี่เจอคทาวุทครับ
โอ้เขาแต่งยาวครับแต่ก็ต้องชมคนนี้ครับ
คิกอินนอรซียัดมาโอ้ฉลับไปเช็ดคานครับโอ้โห
ว่าอีกแล้วครับคทาวุทว่าวันนี้ super save เลยครับ ยัดเข้ามามันฉลับ นี่ครับสปริงข้อเท้าปัดไปได้ครับ